สวัสดีครับผม ล่าสุดอัปเดตแล้วนะครับผมกับ One Library มี plus <laughs> ทำไมมันต้องมี plus กันด้วยเดี๋ยวนี้ One Library นะครับก็คือบริการสำหรับอ่า export playlist จากโปรแกรม คือเขารวมกันเลย Rekordbox ดี เจ Pro แล้วก็ Traktor แต่ว่า Traktor ตอนนี้ยังยังใช้ไม่ได้นะ ต้องรออัปเดตก่อน แต่ว่า ดี เจ Pro เนี่ยใช้ได้แล้ว คือบริการที่สามารถนำ playlist ของคุณเนี่ย export ลง ยู เอส บี ได้แล้วโหฟิน ดี เจ ฟินนะฮะ รอกันมาเนิ่นนานว่าเมื่อไหร่สักทีที่กูจะสามารถ export จากโปรแกรมอื่นเนี่ยลง ยู เอส บี ไปเล่น CDJ ได้บ้างนะ ตอนนี้เขาทำมาแล้วนะครับผมก็คือ One Library นั่นเอง เดี๋ยววันนี้ผมจะมา test ให้ดูนะครับว่า One Library เนี่ย ถ้า Export จาก ดี เจ Pro แล้วเนี่ย สามารถไปเล่นได้จริง ๆ หรือเปล่า Export ได้จริง ๆ หรือเปล่า มีปัญหาอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวลองมาดูเลยนะ ผมทำให้ดูกันสดๆเลยนะผม อ่ะ มา คุณจะต้องอัปเดตอ่า ดี เจ Pro เป็นเวอร์ชันล่าสุดซะก่อนนะครับผม อันนี้ผมใช้ ดี เจ Pro ในอ่า iOS นะ ใน Mac นะครับผม โอ เอส X ไม่ใช่ iOS นะฮะ อ่ะ เปิด ดี เจ Pro ขึ้นมา ในหน้า ดี เจ Pro นี่มันโผล่ขึ้นมาเลย เขียนว่า One Library นะครับผม ซึ่งเวลาที่เราเสียบ ยู เอส บี ไปเนี่ย มันก็จะน่าจะมาโผล่ตรงนี้แหละนะ Library นะฮะ อ่ะ ลองดู เสียบ ยู เอส บี เข้าไปปุ๊บ ก็จะมีอ่า ยู เอส บี ของเราขึ้นมานะผม ซึ่งในนี้เนี่ย เดี๋ยวผมมาเช็คนะฮะ ยังมีอ่า Library ที่เป็นของ Rekordbox ที่ Export มาไว้ก่อนหน้านี้อย่างเนิ่นนาน <laughs> ยังอยู่ซึ่งขึ้นในนี้นะ
สอง สองปีแล้วด้วย
ใช่เป็นปีนะแล้วไอ้ Library เนี้ยที่มีเพลงของ
อ่า
Rekordbox อยู่เนี่ย มันจะเล่นในโปรแกรม ดี เจ Pro ได้ปะ
เออ
เออ อ่ะ ลองดูไหมไหนลองลากเข้า deck สิ
ได้
ได้ว่ะ
ได้
คือมันไม่ใช่แบบเป็นไฟล์เฉพาะของ Rekordbox เท่านั้นไม่ใช่ละ
ไม่ใช่ละ
คือเขาน่าจะอ่าน format เดียวกันหมดเลยตอนนี้นะเดี๋ยวเราลองดู
อือหือ
Export จาก ดี เจ Pro ลงอ่า ยู เอส บี กันดีกว่า
อือหือ
ซึ่งใน ดี เจ Pro เนี่ย มันจะสามารถดู playlist ได้จากหลายแหล่งมากๆ ก็คือมีทั้ง streaming
อืม
มีทั้งเพลงที่อยู่ในเครื่อง
อืม
และที่สำคัญมีทั้ง playlist ที่มาจากโปรแกรมอื่น เอ้
อ่า
ย บางคนถาม เฮ้ย โอ้โห Serato เนี่ยมันไม่ได้เหรอทำไม่ได้เหรอ แต่ถ้าคุณใช้ ดี เจ Pro เนี่ยคุณทำได้ครับก็คือคุณสามารถ
อืม
export playlist ที่เป็นของ Serato นะ ผ่านโปรแกรม ดี เจ Pro ลง ยู เอส บี ได้ไฮยะ
อืม
<laughs> ไฮยะอ่ะเดี๋ยวผมลองทำให้ดู ก็ในเอ่อ ดี เจ Pro นะครับ จะมีตัวนี้อยู่เขาเรียกว่า external app ก็คือแอปอื่นนั่นแหละ แอปอื่น
อ่า
ซึ่งในแอปอื่นเนี่ยของผมเนี่ยจะมี สอง อันก็คือมี อาร์ บี Collection นั่นหมายถึง Rekordbox Collection
อือหือ
ซึ่งใน Rekordbox ผมไม่มีอะไรเลย <laughs> ในนี้ในคอม แต่จะมี เอส อาร์ Crate อยู่ เอส อาร์ Crate คือ
อือหือ
Serato Crate นั่นเองนะครับผม
อือหือ
เปิดมาปุ๊บ จะมี playlist ของผมที่อยู่ใน Serato ทั้งหมดอัปเดตแล้วเรียบร้อย เรียงลำดับตาม playlist ใน Serato แบบจริง ๆ เลย
อือหือ
นั่นหมายความว่าไอ้ playlist ตรงเนี้ยมันคือ playlist ใน Serato แหละ
อ่า
และผมสามารถ export ลง ยู เอส บี ได้ไหมลองดู อ่า ผมจะ export เป็นอันนี้แล้วกันนะครับ เพราะว่ามันมีเพลงอยู่น้อย กลัวพื้นที่ไม่พอเนาะ มีฮะ มีฟังก์ชันขึ้นมานะครับ add to ยู เอส บี library นะฮะ กดเข้าไปครับ โป้งกำลังเคลื่อนย้าย มวลสาร <laughs> ลงเข้าไปใน
มวลสาร <laughs>
ยู เอส บี ศักดิ์สิทธิ์ของเรา เรียบร้อย อ่ะเข้าไปดูใน
ฝัน
ยู เอส บี หน่อย
ฝันเป็นจริงว่ะ
มาว่ะ
มาว่ะ
มาว่ะเอาล่ะครับ
โอเค
ฮอตคง hot cue มานะ
โอเค
ที่เหลือก็คือลองไปใช้กับเครื่องดู
อืม อือหือ
อ่า ว่าได้หรือเปล่า ใกล้มือสุด
โอเค
เอ ซี เอ แซด
เอ แซด
ลองดูสักหน่อย อันนี้บอกก่อนว่าตัวเครื่องยังไม่ได้ทำการอัปเดตเฟิร์มแวร์อะไรทั้งสิ้น
อือหือ
สิ่งที่อัปเดตไปมีแค่ ดี เจ Pro เท่านั้นนะครับผม สองอันบนคืออันที่เป็นจาก Record Box
อ่าที่เราไว้
อยู่แล้ว แต่อัน
test ให้ลูกค้า
อ่าแต่อันนี้คือที่ Export มาเมื่อกี้
โอเค
ของผมเองนะฮะ มาหมด
คิวมา playlist มา
บี บี โอบี เอ็ม ขึ้นมาหมด โหลดครับ เวฟขึ้นมา Hot Cue ก็มา
อ่า
ลองไปเล่นกับ CDJ สามพัน
อ่ะ
X <laughs> กันดูดีกว่า
ล่าสุดมา
อ่ะ เสียบครับ สามพัน X เรียบร้อยนะฮะ
มา
มาแน่นอน
มา
นี่ ใช้ได้ครับผม เดี๋ยวผมหาอันอื่นอีกมีไหม
อ่า โอเค
นะฮะ เล่นได้หมดเลยนะฮะ
ซอยซอยนกกุมลีนกกุมลี
<laughs> เล่นได้นะผมสบายเลยเห็นไหมคือตอนนี้เนี่ยเท่ากับว่าถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ใช้ ดี เจ Pro ได้ไปเล่น CDJ ไม่ต้องพกคอมไปเลย
ยี
อ่า export ล่ง อ่า ยู เอส บี ไปเล่นได้เลยหรือถ้าคุณใช้
อืม
Serato
อืม
แต่คุณอยากจะ export ลง ยู เอส บี ไปโหลด ดี เจ Pro <laughs> ก็สามารถ
อ่า
export ลงไปได้นะครับผม ถ้าเกิดว่าอยากจะ export แบบอย่างรวดเร็ว
อือหือ
แล้วก็มั่นใจมากเวลาทำงานเออเยอะๆนะ export เยอะๆ อ่านเร็วๆ เล่น ดี เจ เนียนๆ ก็นี่เลย <laughs> อันนี้กี่กิกนะ
โอเค
เอ้ย อันนี้หนึ่งเทเหรอ เอาเรามีหนึ่งเทด้วยเหรอ
มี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 
เอามาจากไหนเนี่ย
นี่
<laughs> ที่ร้านมีหนึ่งเทนะผมสำหรับ ยู เอส บี อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ยู เอส บี สำหรับเล่น ดี เจ โดยเฉพาะ นี่ของ Record Box นะครับผม ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็น Record Box ทำกับ SanDisk เราน่าจะเห็นกันไปอยู่สักพักใหญ่ๆแล้ว อันนี้มีหนึ่งเทนะ คือปกติหนึ่งเทจะไม่มีในไทยถูกป่ะ แต่เรามี
เอ้
นะ <laughs> ครับผมก็สามารถมาจับจ่ายใช้สอยกันได้นะครับผม
ย
อ่ะ ผมลองให้ดูแล้วเรียบร้อยนะครับ ไม่ต้องอัปเดตเฟิร์มแวร์ ไม่ต้องไป setting อะไรทั้งสิ้น แค่อัปเดตตัวซอฟต์แวร์ให้ใช้ได้ก็พอ อันนี้ผมใช้กับ ดี เจ Pro นะ ซึ่ง Traktor ยังใช้ไม่ได้ เดี๋ยว Traktor ใช้ได้เมื่อไหร่ ใครจะลองก็ไม่รู้
<laughs>
<laughs> เพราะเราไม่มี
ไม่เป็นไรเดี๋ยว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 ให้ดีเจอีกฝั่งหนึ่งเออเดี๋ยวให้ดีเจอีกฝั่งหนึ่งเขาทำให้
นะครับผม Traktor สี่เหรอ อ่าโอเคฝั่งฝั่งฝั่งไหนฝั่งฝั่งนู้น
อ่า ฝั่งโน้นฝั่งโน้นฝั่งโน้น
<laughs> แล้วผมก็ใครที่ใช้ ดี เจ Pro อยู่ก็สามารถทำได้นะผมทำได้เลยนะ อัปเดตแล้วก็ใช้ได้เลย แต่จะต้องอ่าน่าจะต้อง Subscribe ถ้าเกิดไม่ sub เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าทำได้หรือเปล่า เพราะว่าผม sub อยู่ถอน
อืม
sub ไม่ได้ นะ <laughs> ครับผม
อ๋องั้นเดี๋ยวลอง
เดี๋ยวต้องลองลองแบบคนไม่ sub แล้วเดี๋ยวจะบอกให้ว่าทำได้หรือเปล่านะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองเดี๋ยวลอง ได้
แต่เนียนๆแน่นอนสำหรับคนที่อยากจะใช้
อืม
ยู เอส บี นะครับผม